เมื่อชายฉกรรจ์ชอบทำงานน่ารัก เราเป็นคนชอบศิลปะตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนั้นยังไม่มี character ของตัวเองที่ชัดเจน เราก็ได้เข้าไปส่องผลงานของคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งเกาหลี ชอบงานศิลปะแบบน่ารักมากๆแบบ character และก็ได้มีโอกาสทำสติกเกอร์ไลน์ตอนนั้นรู้สึกว่าชอบมันมากๆ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะมากในการผลิต product หนึ่งชิ้น และเพจที่ผมสร้างมากับมือกลับโดนแฮ็กจนมาทำให้ผมท้อ หมดกำลังใจไม่อยากจะทำมันอีกต่อไปแล้ว จนมีวันหนึ่งผมเข้าไปในเพจ Facebook มีประกาศรับสมัคร ศิลปินหน้าใหม่ทั่วประเทศไทย นั้นเข้ารอบได้เข้าแสดงผลงานด้วย แต่ว่าผลงานเรายังไม่มีเลย เรายังไม่มีตัวตนเลย แล้วใครมันจะมาซื้อของเราล่ะ ผมจึงปฏิเสธงานนั้นไป มันจึงทำให้ผมฮึดสู้อีกครั้งว่าผมต้องลงมือทำมันจริง ๆ เพราะว่าสิ่งที่ผมคิดงานของเราก็ไม่ได้น้อยหน้าคนอื่นนี่หว่า งานของเรามันเข้าตากรรมการแสดงว่างานของเรามันมีความน่าสนใจ เขาถึงมาเลือกเรา และผลงานที่ผมสร้างขึ้นมา มันจะเป็นยังไง รอติดตามครับ